คู่พระนางพันแสงชวลา หนุ่มณเดชน์และสาวพาย Rinrada แต่งตัวสวยหล่อถึงเวลาพากันเข้าวังพบผู้ใหญ่ แต่เจอโจทย์หนักอย่างพิมพิไลสาวแพรพิชชาภา หญิงสูงศักดิ์รักแรกของพันแสง เลยอดไม่ได้ต้องลับคมฝีปากกับชวลาไปหนึ่งแมตช์ท่ามกลางบรรดาคุณหญิงในเรือนนารีสโมสร เรียกว่าแพรและพายสาดคำพูดส่ง inner ใส่กันแบบเฉียบ สนุกแน่งานนี้ในใจขังเจ้าค่ะ
วันนี้เราก็มาที่เป็นแบบนารีสโมสรนะคะ เป็นเหมือนเป็นเหมือนคลับของแบบ
อ่าคนในวังอ่าใช่ใช่
ภริยาคนในวังอะไรแบบนี้ก็ก็จะมีเสื้อทั้งเสื้อผ้าก็อลังการแล้วฉากก็สวยงามมากเช่นกันค่ะ
ใช่ พอเขาได้มาแล้วเขาก็ออกลวดลายความเป็นชวลาตัวตนที่แท้จริงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็มีคงทำให้แบบ พวกภริยาขุนนางช็อกไปเยอะมากเหมือนกัน
เจอพิมพิไลเจอคุณหญิงคุณนายต่างเขาก็มาพูดเหน็บแนมเราอย่างนั้นอย่างนี้
ภริยานะครับอันนี้ปากตลาดนะครับผม มาเจอปากไม่ตรงกับใจอย่างพวกขุนนางนะครับผมรับรองว่าจะเป็นยังไงต้องไปดูครับ